สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครู mint เช่นเคยในการสอนวิชาคณิตศาสตร์ บทที่หนึ่งเรื่องจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน และศูนย์ ส่วนเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้คือแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละสองและห้าและแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละสองและห้านั่นเองค่ะ การสร้างวิดีโอการสอนนี้นะคะ เป็นการสรุปความรู้เพื่อเป็นแนวทางในการจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ค่ะ เรามาเรียนเรื่องแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละสองกันเลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะ สังเกตว่าลูกแก้วในแต่ละช่องเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมดกี่ลูกนั่นเอง ช่องที่หนึ่งมีหนึ่งลูก ช่องที่สอง สามลูก ช่องที่สาม ห้าลูก ช่องที่สี่ เจ็ดลูก แล้วก็ช่องสุดท้ายมีเก้าลูกนั่นเองค่ะ เด็กๆสังเกตไหมคะว่ามันเพิ่มขึ้นหรือลดลง ถูกต้องค่ะ มันเป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นจากหนึ่งลูกไปสามลูกเพิ่มขึ้นเท่าไหร่คะ สองลูกนั่นเอง แล้วจากสามลูกไปห้าลูกเพิ่มขึ้นเท่าไหร่คะ สองลูกเก่งมากๆเลยค่ะ จากห้าลูกไปเจ็ดลูกเพิ่มทีละเท่าไหร่คะ สองลูก แล้วจากเจ็ดลูกไปเก้าลูกก็เพิ่มอีกสองลูกนั่นเองค่ะ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละสองนั่นเอง เด็กๆเห็นไหมว่าจากหนึ่งไปสามเพิ่มไปสองและจากสามไปห้าก็เพิ่มไปอีกสอง จากห้าไปเจ็ดเพิ่มอีกสอง และจากเจ็ดไปเก้าก็เพิ่มไปอีกสองนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่องแบบรูปของจำนวนที่ลดลงค่ะ คุณครูอยากให้เด็กๆสังเกตที่หน้าจอของเรานะคะว่าในแต่ละช่องเนี่ยเรามีลูกแก้วทั้งหมดกี่ลูก เริ่มจากช่องที่หนึ่งค่ะ เรามานับกันเลยดีกว่านะคะ ว่าช่องที่หนึ่งมีกี่ลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ช่องที่หนึ่งมีลูกแก้วทั้งหมด สิบสี่ ลูกนั่นเองค่ะ ต่อไปช่องที่สองนะคะ นับกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ช่องที่สองมีลูกแก้ว สิบสอง ลูก ต่อมาช่องที่สาม จะมีลูกแก้วกี่ลูกนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีลูกแก้ว สิบ ลูกนั่นเองค่ะ ต่อมาช่องที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีลูกแก้ว แปด ลูก และช่องสุดท้ายมีลูกแก้วอยู่ หก ลูกนั่นเองค่ะ เด็กๆสังเกตไหมคะว่าจำนวนนี้เป็นจำนวนที่ทำไมเอ่ย ลดลงนั่นเองค่ะ จาก สิบสี่ ลดลงไป สอง ก็เหลือ สิบสอง จาก สิบสอง ลดลงไป สอง ก็เหลือ สิบ และจาก สิบ ลดลงไป สอง ก็เหลือ แปด จาก แปด ลดลงไป สอง ก็เหลือ หก แบบนี้เรียกว่าแบบรูปของจำนวนที่ ลดลงทีละ สอง นั่นเองค่ะ ต่อมา คุณครูอยากให้เด็กๆลองทำแบบฝึกหัดดูค่ะ เด็กๆสังเกตจำนวนที่โจทย์ให้มานะคะ หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แต่เอ๊ะ จำนวนต่อไปเนี่ยจะต้องตอบว่าอะไรเอ่ย เด็กๆสังเกตนะคะ จาก หนึ่งร้อยสิบห้า ไป หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แสดงว่ามันเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ เพิ่มขึ้นนั่นเอง เพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่คะ เพิ่มขึ้นทีละ สอง แล้วจาก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ไป หนึ่งร้อยสิบเก้า ก็ต้องเพิ่มขึ้นทีละ สอง จาก หนึ่งร้อยสิบเก้า ไป หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ก็เพิ่มขึ้นทีละ สอง แล้วจาก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ไปจำนวนต่อไปก็ต้องเป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ สอง ดังนั้น หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บวกกับ สอง ที่เพิ่มขึ้นกลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นั่นเองค่ะ ดังนั้นแบบรูปนี้เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ สอง ถูกต้องค่ะ มาที่โจทย์ข้อต่อไปกันเลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะ สังเกตจำนวนเหมือนเดิมเลย ว่ามันเป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงนะ จาก สี่ร้อยห้าสิบสอง ไป สี่ร้อยห้าสิบ จาก สี่ร้อยห้าสิบ ไป สี่ร้อยสี่สิบแปด และจาก สี่ร้อยสี่สิบแปด ไป สี่ร้อยสี่สิบหก แสดงว่ามันเป็นจำนวนที่ทำไมคะ ลดลงนั่นเองค่ะ แล้วมันลดลงทีละเท่าไหร่คะ จาก สี่ร้อยห้าสิบสอง ไป สี่ร้อยห้าสิบ แสดงว่าจำนวนนี้ลดลงทีละ สอง ถูกต้องค่ะ จาก สี่ร้อยห้าสิบ ไป สี่ร้อยสี่สิบแปด ก็ลดลงทีละ สอง จาก สี่ร้อยสี่สิบแปด ไป สี่ร้อยสี่สิบหก ลดลงทีละ สอง และจาก สี่ร้อยสี่สิบหก จะไปจำนวนต่อไปต้องเป็นจำนวนที่ทำไมคะ ลดลง ลดลงทีละ สอง ดังนั้นจำนวนต่อไปจะต้อง ได้ สี่ร้อยสี่สิบสี่ นั่นเอง แบบนี้เรียกว่าแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ สอง นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ เด็กๆจะสังเกตว่า ตัวอย่างข้อนี้ต่างไปจากตัวอย่างข้อที่แล้วตรงที่ว่าจำนวนที่เราจะต้องเติมลงไปเนี่ยมันเป็นจำนวนที่อยู่ตรงกลางใช่ไหมคะ ดังนั้นไม่ต้องตกใจค่ะ เราไปดูว่า สองร้อยแปดสิบเอ็ด ไป สองร้อยแปดสิบสาม เนี่ยมันเป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงดีกว่า จาก สองร้อยแปดสิบเอ็ด ไป สองร้อยแปดสิบสาม และ สองร้อยแปดสิบสาม ไป สองร้อยแปดสิบห้า แสดงว่ามันต้องเป็นจำนวนที่ทำไมเอ่ย เพิ่มขึ้นนั่นเอง และเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่คะ ทีละ สอง เพราะจาก สองร้อยแปดสิบเอ็ด ไป สองร้อยแปดสิบสาม เพิ่มขึ้นทีละ สอง จาก สองร้อยแปดสิบสาม ไป สองร้อยแปดสิบห้า ก็เพิ่มขึ้นทีละ สอง ดังนั้นเราทราบแล้วว่าแบบรูปนี้เป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละสอง ดังนั้นเราก็มาดูว่าจาก สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บวกไปอีก สอง จะต้องได้จำนวนคือ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า นั่นเอง ดังนั้น แบบรูปนี้เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละสองนั่นเองค่ะ เรื่องนี้นะคะสรุปได้ดังนี้ว่าแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละสองเป็นจุดที่มีความสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่องในลักษณะของการเพิ่มขึ้นทีละสอง เช่น สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ส่วนแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละสองเป็นชุดที่มีความสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่องในลักษณะของการลดลงเช่นกันค่ะ เช่น สามสิบสอง ลดลงไปสองก็เหลือสามสิบ จาก สามสิบ ก็จะเป็น ยี่สิบแปด ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบสอง นั่นเองค่ะ มาที่ตัวอย่างข้อต่อไปกันเลยค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละห้า และแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละห้าค่ะ เรื่องนี้เด็กๆสามารถใช้หลักการเดียวกับเรื่องแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละสอง และแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละสองก็ได้นะคะ เด็กๆจะสังเกตว่าจำนวนแต่ละจำนวนที่ มีอยู่เนี่ยค่ะ มันเพิ่มขึ้นหรือลดลงนั่นเอง จาก สี่สิบ ไป สี่สิบห้า แสดงว่ามันเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเท่าไหร่คะ ห้า นั่นเอง จาก สี่สิบห้า ไป ห้าสิบ ก็เพิ่มขึ้นอีก ห้า จาก ห้าสิบ ไป ห้าสิบห้า ก็เพิ่มขึ้นอีก ห้า ดังนั้นจาก ห้าสิบห้า ไปจำนวนที่หายไปเนี่ยก็ต้องเพิ่มขึ้นอีก ห้า ห้าสิบห้า บวกกับ ห้า ที่เพิ่มขึ้นก็จะเป็น หกสิบ นั่นเอง ดังนั้นนะคะ แบบรูปนี้ก็คือแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละห้านั่นเองค่ะ มาที่ตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ เด็กๆ ข้อนี้นะคะ เขาต้องการหาจำนวนที่หายไปถูกไหม ซึ่งมันอยู่ตรงกลางพอดี ดังนั้นเราก็ต้องสังเกตว่าจำนวนที่ให้มาเนี่ยเป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงนั่นเอง เริ่มจากตัวแรกเลย จำนวนแรกคือ เก้าสิบห้า เก้าสิบห้า และไปที่ เก้าสิบ เนี่ยเป็นจำนวนที่ทำไมคะ ลดลง ลดลงทีละเท่าไหร่ ลดลงทีละห้า จาก เก้าสิบ ไป แปดสิบห้า ก็ลดลงทีละ ห้า ดังนั้นจาก แปดสิบห้า ไปจำนวนที่เราต้องการทราบตรงนี้ก็จะต้องเป็นจำนวนที่ลดลงทีละห้าเหมือนกัน จาก แปดสิบห้า ลดลงไปห้าก็ต้องได้ แปดสิบ ถูกต้องค่ะ จาก แปดสิบ ก็ลดลงไปห้าก็จะได้ เจ็ดสิบห้า ตามที่โจทย์กำหนดมาให้ ดังนั้นแบบรูปนี้เป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละห้านั่นเองค่ะ มาที่ตัวอย่างข้อต่อไปกันเลยค่ะ นักเรียนก็ต้องสังเกตโจทย์เหมือนเดิมนะคะว่าเป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลง จำนวนที่หนึ่งคือห้าร้อยใช่ไหมคะ จำนวนที่สองคือสี่ร้อยเก้าสิบห้า แสดงว่าจากห้าร้อยไปสี่ร้อยเก้าสิบห้าจะต้องเป็นจำนวนที่ลดลงทีละเท่าไหร่คะ ทีละห้านั่นเองค่ะ จากนั้นจากสี่ร้อยเก้าสิบห้าไปสี่ร้อยเก้าสิบก็ต้องลดลงทีละห้า จากสี่ร้อยเก้าสิบ ลดลงไปอีกเหลือสี่ร้อยแปดสิบห้าก็ลดลงไปทีละห้า ดังนั้น สี่ร้อยแปดสิบห้า ลดลงไปอีกห้าก็ต้องเหลือ สี่ร้อยแปดสิบ นั่นเองค่ะ แบบรูปนี้นะคะก็คือแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละห้านั่นเองค่ะ มาที่ตัวอย่างข้อสุดท้ายแล้วนะคะ เด็กๆก็ต้องพิจารณาโจทย์เหมือนเดิมว่ามันเพิ่มขึ้นหรือลดลง แต่ครั้งนี้โจทย์ต้องการอยากรู้ว่าจำนวนตรงกลางเนี่ยที่หายไปคือจำนวนอะไร ดังนั้นเด็กๆก็ต้องไปพิจารณาจากจำนวนที่หนึ่งก่อนว่าจากหนึ่งร้อยสามสิบห้าไปหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยเป็นจำนวนที่ทำไมคะ เพิ่มขึ้นและเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่คะ เพิ่มขึ้นทีละห้า ดังนั้นจำนวนที่สอง หนึ่งร้อยสี่สิบ ไปจำนวนที่สามที่หายไปเนี่ยก็ต้องเพิ่มขึ้นทีละห้าเหมือนกัน และจำนวนที่สามที่หายไป พอไปอยู่จำนวนที่สี่ก็ต้องเป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละห้า จำนวนที่สี่ไปจำนวนที่ห้าก็ต้องเป็นการเพิ่มขึ้นทีละห้า ทีนี้ว่าจำนวนที่สองของเราเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบใช่ไหมคะ เพิ่มขึ้นอีกห้าก็จะต้องกลายเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า จำนวนต่อไปก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ดังนั้นนะคะ แบบรูปนี้นะคะ เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละห้านั่นเองค่ะสำหรับแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละห้าและแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละห้านี้นะคะ สรุปได้ว่าแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละห้าเป็นจุดที่มีความสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่องในลักษณะของการเพิ่มขึ้นทีละห้านะคะ ถ้าเริ่มต้นขึ้นด้วยยี่สิบ เพิ่มอีกห้าก็จะเป็นยี่สิบห้า จากยี่สิบห้าเพิ่มอีกห้าก็จะเป็นสามสิบ จำนวนต่อไปก็จะเป็นสามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้านั่นเองค่ะ และแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละห้าเป็นชุดที่มีความสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่องในลักษณะของการลดลงทีละห้านะคะ อย่างเช่น โจทย์บอกว่า สี่สิบ ลดลงไปอีกห้าก็จะเหลือสามสิบห้า สามสิบห้า ลดลงไปอีกห้าก็จะเหลือสามสิบ สามสิบ ลดลงอีกห้าก็จะเหลือยี่สิบห้า ยี่สิบ แล้วก็สิบห้านั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็เรียนเรื่องแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละสองและลดลงทีละสองกับแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละห้าและลดลงทีละห้าจบไปแล้วนะคะ เมื่อเรียนจบแล้วนะคะ เด็กๆต้องทำการบ้านค่ะ ก็คือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งทำเฉพาะหน้า ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบเก้า เท่านั้นนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณภาพสวยๆที่ใช้ในการประกอบวิดีโอการสอนจากลิงก์ด้านล่างนี้นะคะ ส่วนการบ้านที่คุณครูสั่งไป เด็กๆที่น่ารักของคุณครูอย่าลืมทำการบ้านด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว ให้เด็กๆถ่ายรูปลงไปในอัลบั้มส่งงานคณิตศาสตร์ในกลุ่มเรียนออนไลน์ของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ